เป้าหมายหลักผมจริงๆก็คือการให้ครับผม ให้ก็คือให้โอกาสสำหรับคนที่เขาไม่มีโอกาสครับ ผมไม่ได้มาขายฝันให้ใครนะครับ ตอนนี้ต่อให้เราหนักร้อยกิโลก็ตามครับ เราก็สามารถมีซิกแพคได้ครับสักครั้งในชีวิตครับ ฝึกที่บ้านก็ได้ครับผม ซึ่งผมแปลงร่างตัวเองมาสามครั้งนะครับ ตอนอายุยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า และล่าสุดก็คือตอนอายุสามสิบหกครับ ซึ่งปัจจุบันผมสี่สิบแล้วครับ ซึ่งครั้งล่าสุดก็คือผมฝึกบอดี้เวทที่บ้านครับ เมื่อผมแปลงร่างตัวเองห้าเดือนสำเร็จ ผมก็มาฝึกให้น้องๆใน Facebook ฟรีครับ นี่คือน้องๆส่วนหนึ่งนะครับที่ผมแปลงร่างให้ครับ ซึ่งผมจะทำยังไงให้คนธรรมดาเข้าถึงได้ครับ ก็คือด้วยการฝึกที่บ้านครับ โดยไม่เข้ายิมครับ ซึ่งสำหรับผมการออกกำลังกายที่บ้านเป็นอะไรที่ยั่งยืนที่สุดแล้วครับ ซึ่งโจทย์ออกกำลังกายที่บ้านมันก็จะยากกว่าเข้ายิมครับ เพราะอุปกรณ์ไม่มีขีดจำกัดครับ เดี๋ยวเราจะต้องเรียนรู้ท่าฝึกและพลิกแพลงท่าไปด้วยกันครับ ซึ่งคนมีพื้นฐานออกกำลังกายมาก่อนครับจะได้เปรียบครับ ส่วนคนไม่มีความรู้ก็คือมาเรียนรู้กันได้ครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปท่าออกกำลังกายเปรียบเทียบระหว่างในยิมและที่บ้านครับ ส่วนเรื่องกินก็กินอาหารปกติครับ ไม่ได้มีอะไรพิสดารเลยครับ แต่เราจะต้องรู้พื้นฐานสารอาหารก่อนครับ ว่าสารอาหารในหนึ่งวันเราจะต้องกินอะไรบ้างครับ เช่นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันครับ พื้นฐานกินและฝึกเดี๋ยวผมจะตัดคลิปออกมาให้ครับ